เอา เวลาตรงๆเลยนะถ้าเราว่างเวลาไหนช่วงไหนเราก็ขึ้นเลย เล็กหน่อยก็ยังดีดีกว่าเราไม่ได้สักนิดเลย สักสองสามนาทีก็เก็บไป สมใจก็อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละมีแค่คนสองคนนะเข้ามาคุยด้วยสองสามคนนะ เขาก็เราก็เก็บไปเล็กๆน้อยๆไปเนาะ มีบางบาง ท่านเขาก็ ผ่านผ่านไปผ่านมาเขาก็เข้ามาแวะทักทายนิดนึงเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ค่อยเก็บไป เก็บทีละเล็กละน้อยหนึ่งนาทีสองนาทีก็เก็บไป มีเสียงเขียดร้องนะ มันร้อนนะถ้าจะย่างย่างไปนู่นนะถ้าจะเดินไปนู่นก็ เดินเดินไปหา มีมีหนองน้ำนะถ้าเดินไปนู่น เสียงไก่นะเสียงแบ้ เสียงแบ้ก็มาแล้ว ผมไปซ่องไหนจะ ชวนเจ้าของบ้าน จนลงไลฟ์ <laughs> ช่วยกัน ชวนคุย <laughs> ขอบคุณค่ะที่เข้ามาอยู่คุยด้วย อย่างที่เห็นแหละบ้านเรายังหลังเล็กนะไม่ค่อยมีเพื่อนเข้ามาคุยด้วยเท่าไหร่ มีคนสองคนสามคน มาก สุดก็สี่ห้าคนประมาณเนี้ย ก็ไม่เป็นไรเราเริ่มใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนช่องที่เขา ทำมัน เป็นหลายๆเดือนแล้ว บางคนช่องเขาก็ผ่านแล้วเขาก็ สบายเลยเขาไม่ต้องคุยอะไรมากเขาก็ เปิด ไลฟ์ทิมไว้เขาก็ไปทำนู่นนี่นั่นเนาะ เขาเก็บแค่นี้ บ้านเขาคนเยอะแล้วไงเขาก็เก็บแค่คน แวะไปแวะมาคนละหนึ่งนาทีประมาณเนี้ยเขาก็ได้ไปแล้วคนบ้านเขามันเยอะแล้ว บ้านเรามันยังหลังเล็กอยู่เราทิ้งไม่ได้โทรศัพท์ ใช่ ถ้าหลังใหญ่เขาก็คนเยอะ ใช่ บ้านเราหลังเล็กเราก็ต้องพยายามเข้า พยายาม คุณยูเขาก็ใช้ใช้กฎของเขามามาบังมามาให้เราผ่านเกณฑ์ตรงนี้ให้ได้ก็คือ ความอดทนพยายามความเอาใจใส่อะไรอย่างนี้ ถ้าใครตั้งใจเอาใจใส่ได้จริงๆเนาะพยายามไปเนาะมันก็ผ่านเกณฑ์ของเขา ถ้าคนไหนไม่ขี้เกียจทำไปวันละ ได้วันละคลิปสองคลิปแล้วก็ไม่ค่อยไลค์เท่าไหร่เนี่ย มันก็น่าจะช้ากว่าเพื่อนเขา บางคนเขาเขาเขาเอาใจใส่ได้จริงๆเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูสิค่ะแบ้นะมันมันวิ่งไปตามคันแทนานะมันมันจะไม่ลงเลยเนาะนาข้าวไม่ลงนะมันดูมันเดินเดินเข้ามาเนี่ยมันรู้ความนะมันมันเดินตามคันแทนาเหมือนมันถูกสั่งสอนมาเลยอะว่าไม่ต้องลงนาข้าวต้องเดินไปนะตามคันแทนาเนี่ยเพื่อนสนิทของสมใจมีกี่คนใน YouTube ก็คืออยู่ที่ทำงานก็ห้าหกคนน่ะ แต่เขาก็มีอ่ะมีสองคนไงที่เขาเอาใจใส่เล่นจริงๆก็คืออันบ่าวน้ำและบ่าวติ่งบ่าวน้ำและบ่าวติ่งคุณพี่ลองเข้าไปเยี่ยมบ้านเขาบ้างสิบ่าวศักดิ์บ่าวน้ำบ่าวติ่งบ่าวศักดิ์มีสามคนสี่คนกับสมใจเนี่ยแหละที่ที่เอาจริงจังอ่ะ